บางประเทศรัฐบาลเริ่มค่อยๆร่างบิลขึ้นมานะฮะบราซิลเม็กซิโกใหญ่ๆใช่ไหมนะฮะคองโกประเทศเหล่านี้เข้าไปทำไมมัน make sense ทางด้าน risk and reward เขาไม่มีบัญชีเงินฝากเขาไม่สามารถส่งเงินออนไลน์ได้เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้กระโดด leapfrog เข้ามาสู่ Bitcoin ได้เลยแต่การที่เขาใช้ดอลลาร์แต่เขาไม่มีสิทธิ์ในการผลิตดอลลาร์ด้วยธนาคารกลางของเขาทำให้เขาตกเป็นเมืองขึ้นโดยสมบูรณ์
ทำไมหลาย ๆ ประเทศจึงจำเป็นต้องใช้บิตคอยน์ มีสาเหตุอะไรได้บ้างและมีความจำเป็นมากแค่ไหนคะ
ความอยู่รอด <laughs> นะฮะ เอ่อ ก็ก็ก็แค่นั้นแหละนะฮะคือคือถ้าคุณมอง geopolitics ในในเวทีระดับใหญ่อะมันมีอย่างที่บอกมันมีความต้องการหนีจากดอลลาร์ตลอดเวลาอยู่แล้วมันไม่ใช่ของใหม่มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรก็ได้ที่เป็น option ที่เขาสามารถทำได้โดยที่ประเทศเขาจะไม่โดนบุกและโดนฆ่าทิ้งทั้งประเทศเนี่ย มันก็เป็นวิธีที่ viable คราวนี้ประเทศไหนจะทำก่อนประเทศไหนจะหันมาใช้ บิตคอยน์ เป็นเงินก่อนการใช้ บิตคอยน์ เป็นเงินใช้ก่อนความเสี่ยงสูงนะ นะฮะ ราคามันแกว่งทีคุณก็เห็นนะนี่ หกหมื่นเก้าพัน ลงมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ คือคือคุณจะไม่สะทกสะท้านเลยถ้าคุณเข้าที่ดอย หนึ่งพันสองร้อย นะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่เข้าที่ หกหมื่นเก้าพัน ก็ก็เสียวอยู่ใช่ไหมแล้วถ้าคุณเป็นประเทศแล้วคุณมาเจอความผันผวนตรงนี้แล้วประเทศอื่นที่คุณค้าขายด้วยเขายังใช้ดอลลาร์กันอยู่มันก็ซวยได้ นะครับแต่ว่า ในความเสี่ยงมหาศาลตรงนี้สิ่งที่ประเทศจะได้คืออะไรสิ่งที่ประเทศเขาจะได้ก็คือความสามารถในการที่จะดึงเอานโยบายทางการเงินของเขาออกจากเงื้อมมือของประเทศอย่างอเมริกาหรือจีนหรือญี่ปุ่นหรือยุโรปได้ นะฮะกลุ่มมหาอำนาจทางการเงินที่สามารถผลิตเงินเองได้ทั้งหลาย เขาไม่จำเป็นต้องเล่นเกมเป็นแต้มต่อเสมอเราก็ต้องถูกจับเป็นตัวประกันของหนี้เสมอไปอีกต่อไป นะครับ มันจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นประเทศแรกเลยที่ประกาศใช้ Bitcoin เป็น legal tender แล้วคนก็นึกว่าเขาเจ๊งเพราะว่าเขาประกาศใช้ Bitcoin legal tender ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันนะฮะก็คือเอลซัลวาดอร์ เอลซัลวาดอร์ใช้ Bitcoin เนี่ย จริงๆเป็นการตัดสินใจที่ถ้าเรามองในเชิงในเชิง geopolitics ด้วยมองในเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วยเราจะเห็นว่าแทบจะไม่มีข้อเสียอะไร เพราะประเทศเขาไม่มีสกุลเงินประจำชาตินะสกุลเงินคราวของเขามันมันหมดค่าไปนานแล้วอ่าสิ่งที่เขาใช้ก็ใช้ดอลลาร์เขา dollarize ตัวเองไปเรียบร้อยแต่การที่เขาใช้ดอลลาร์แต่เขาไม่มีสิทธิ์ในการผลิตดอลลาร์ด้วยธนาคารกลางของเขาทำให้เขาตกเป็นเมืองขึ้นโดยสมบูรณ์ ของ ยู เอส เลยทุกครั้งที่ ยู เอส ทำการ debase ค่าเงินประเทศนี้จนลงทั้งประเทศ พอเขา debase เขาผลิตเพิ่มใน ยู เอส มันไม่ได้มาผลิตเพิ่มที่นี่ด้วยถูกไหมนะเพราะฉะนั้นประเทศนี้ไม่สามารถเจริญได้เลย ทำกิจการทำการค้ามีเงินพัฒนาอะไรก็ตามเงินเก็บของทุกคน โดนทำลายตลอดเวลา นะครับ ไม่มีอะไรให้เสียพอเขาไม่มีสกุลเงินของตัวเองเขาไม่มีการความไม่มีอำนาจในการใช้นโยบายทางการเงินควบคุมเศรษฐกิจในประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมาเป็นบิตคอยน์มันเป็นแค่การตัดสินใจเปลี่ยนว่าคุณจะใช้เงินที่มีรัฐบาลประเทศยักษ์ใหญ่ที่คอย ข่มเหงรังแกและส่งผู้ก่อการร้ายมาอยู่ที่ประเทศเราเยอะๆเนี่ย เป็นสกุลเงินประจำชาติหรือจะหนีออกมาใช้สกุลเงินที่ไม่มีใครเป็นผู้ควบคุม แต่คำว่าไม่มีใครเป็นผู้ควบคุมแปลว่าเอลซัลวาดอร์เองก็ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเขาผมมองว่าการตัดสินใจนี้มัน make sense ในแง่ในแง่ประโยชน์และโทษและความเสี่ยงถูกไหม แต่เราก็จะเริ่มเห็นประเทศที่ค่อยๆขยับตามนะก็จะเป็นประเทศที่มีลักษณะคล้ายๆกันประเทศที่เริ่ม dollarize ตัวเองไปแล้วนะสกุลเงินในประเทศล่มจมไปแล้วหรือว่าประเทศที่เรียกว่าเป็นเบี้ยล่างมากๆแล้วไม่มีอะไรให้เสียเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นพวกอย่างในแอฟริกากลางนะในแอฟริกาใต้ในอเมริกากลางอเมริกาใต้นะครับที่ค่อยๆขยับเข้ามาหา การใช้บิตคอยน์บางประเทศขยับในระดับรากหญ้าก่อนคือรัฐบาลยังไม่ประกาศแต่ถ้าคุณเดินไปตามท้องถนนคุณใช้จ่ายบิตคอยน์ Lightning ได้ทั้งประเทศนี่ก็มี บางประเทศรัฐบาลเริ่มค่อยๆร่างบิลขึ้นมานะฮะบราซิลเม็กซิโกใหญ่ๆใช่ไหมนะฮะคองโก ทั้งหลายเหล่านี้นะก็ค่อยๆขยับตามขึ้นมา เพราะฉะนั้นประเทศเหล่านี้เข้าไปทำไมมัน make sense ทางด้าน risk and reward ที่เขาจะเข้าหาเงินที่พูดง่ายๆคือไม่มีใครมาทำร้ายเขาได้ แต่ว่าเขาก็ควบคุมไม่ได้เหมือนกัน แต่มันก็เลยทำให้เราสามารถมองโลกนี้ได้ชัดขึ้นว่า แล้วทำไมประเทศอย่างเซว่าประเทศไทยทำไมไม่เอากับเขาบ้างอะนะฮะ Bitcoin legal tender เลย ประเทศเรายัง สามารถใช้นโยบายทางการเงินได้ เรายังมีเครื่องมือตัวนี้อยู่ แล้วเครื่องมือตัวนี้ยังยังรัฐบาลยังมองว่ามีอำนาจอยู่ นะครับผลิตเงินได้ แจกจ่ายเงินได้ ควบคุม อะไรควบคุมคะแนนเสียงไม่ใช่ควบคุมประชาชนได้เหมือนกันแหละนะฮะได้ มันยังมีสิ่งที่ต้องเสียเยอะ you have a lot to lose นะครับแลกกับการที่จะกระโดดไปหาเงินที่ไม่มีใครคุมได้และมีความผันผวนสูง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่เราจะได้เห็นน่ะคือการค่อยๆเปลี่ยนไป ทีละนิดทีละนิดทีละนิดค่อยๆเปิดรับค่อยๆการมีการใช้งานมากขึ้นจริงๆผมคิดว่าสิ่งที่เราจะเห็นมากกว่าคือการใช้งานเกิดขึ้นในระดับรากหญ้าก่อน การใช้งาน บิตคอยน์ เกิดขึ้นในกลุ่มคนที่อาจจะไม่สามารถเข้าถึง banking เอ่อ infrastructure ได้นะฮะ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพวกแบบ saving infrastructure ได้เขาไม่มีบัญชีเงินฝากเขาไม่สามารถส่งเงินออนไลน์ได้เนี่ยกลุ่มคนพวกนี้กระโดด leapfrog เข้ามาสู่ บิตคอยน์ ได้เลยกลุ่มคนในประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลายสามารถกระโดดเข้ามาได้แล้วก็ แล้วก็ค่อยๆที่จะลืมตาอ้าปากได้จากความสามารถที่เขาทำธุรกิจได้กว้างขวางขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเหรียญราคาขึ้นราคาลงแล้ว นะฮะพอเรามาดูอย่างของประเทศเราก็ต้องบอกว่าอีกนานเพราะว่า เรามีเรายังมีแบงก์ชาติที่แข็งแกร่งมีสกุลเงินที่แข็งแกร่งกว่าหลายสกุลในในเอเชียด้วยกันหรือว่าในโลกนี้ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทิ้งความแข็งแกร่งที่เรามีในเชิงเปรียบเทียบตรงนี้เพื่อไปหาสิ่งใหม่ที่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่ามันไม่ make sense ในเชิงของ risk reward แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือคนไทยกันเองอ่ะก็จะเริ่มหันมาใช้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเก็บหรือว่าบางกลุ่มอาจจะเริ่มแบบเอามาใช้จ่ายสนุกสนุกกันมันก็จะค่อยๆโตขึ้น